สวัสดีจ้า มื้อนี้พบกับช่องนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาคือกันละจ้า มื้อนี้ไปเบิ่งปะปลาสิได้หยังกินแลงมื้อนี้
ผมแนวเสร็จแล้วเนาะตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับผมอือหืออันนี้ยังก็แม่นี่
น้องงัวจ้า
น้องงัว
มีเท่าใดก็เฮ็ดกินไปเท่านั้นแหละจ้าเพราะว่าตอนเช้ายายนุ่งก็ขายไป้
โอ มันก็เหลือนิดๆหน่อยๆมันเดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดกินกันมาตั้งแต่
จ้า เขาต้มแล้วได้จ้านี่น้องงัวนี่
ต้มต้มแล้วเพียงแต่ว่าเฮามา
จ้า
เฮาสิมาซั่วเฮาต้องมา ปรุงเครื่องอีกเทื่อนึงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มื้อนี้กินซั่วน้องงัว
ต้มพร้อมกันมื้อเช้านี่จ้าอันนี้
อืม
อันนี้มันมันเหมือนไข่สาคนอย่างพังผืดมันเนาะนั่นล่ะยังแซ่บ
เออพังผืดมัน ไอ้คันแม่นบ้านเฮาก็ไอ้อิหยังก็ไอ้เขาเอิ้นเอออืม
มองมองจะเป็นไข่สามันน่ะนะ
เออมองมันเป็น
มองติดไข่สาจ้ะ
หากแก้วหากแก้วนี่แหละยำพุดๆเนี่ยอืม
อันนี้
อันนี้ไข่สาหน่อย
ไข่สาน้อย
เอาละครับท่านผู้ชม
จ้ะ
ตามที่เห็นนี่แหละคือ น้องงัวมันทันได้ถ่วนมาเลยเนาะคุณแม่เนาะเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่ง
จ้า แต่ว่าอันนี้มันงามเด้
แต่ว่าแซ่บไปเลย
จ้ะพังผืดมันงาม
เออมันเอออ่ะเดี๋ยวเราจะปรุงแล้วครับผม อ่ะเดือดแล้วบัด
เดี๋ยว เอาฮ้อนๆอีกจักรอบกัน น้ำซุปน้ำซุปก็น้ำซุปที่เฮาต้มมื้อเช้านี่แหละจ้ะ
อืม ต้มน้องงัวสิ
จ้ะ
อืมอ๋อ ข่าลงไป
ข่า ใส่ไปเลยจ้ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้มันหอมๆ
อืม ให้มันหอม
จ้ะ คือว่าอุ่นให้มัน เดือดอีกจักรอบหนึ่งก่อนจ้ะ
ครับผม อืมเดือดปุดปุดเลย
ใส่เกลือไปจักหน่อยก่อน
เขาสิเอารสชาติแบบไหนคุณแม่ ซั่วนี่
เผ็ด เผ็ดเปรี้ยว
โอ
นัว้ น้ำมันเดือดละ ปิดแก๊สกันมานี่
ปิดเลยบ่
จ้ะ
เอา
เดี๋ยว
ชิมมันก่อน
ซิมมันก่อนว่ามัน
เป็นจังได
เดี๋ยว ปรุงต่อกันมานี่ ปรุงนัวจักหน่อยก่อน
อืม ผงนัว
จ้ะ มะนาว
โอ้บีบบักนาวใส่เลยบ่
โอ้ย
โอ้ยเยอะเปรี้ยวอะไรก็แม่พอกลางๆนะลูกอีสานบ่มักเปรี้ยวเด้อคนนี้
อืม อืมเอากันซั่วก็ต้องให้มันเต็มที่เจ้าค่ะ
อืม อืมตบท้ายด้วย
น้ำมันเย็นแล้วเด้อ
อ๋อข้าวคั่ว
เดี๋ยวค่อย ข้าวคั่ว
หอมหอมหอมข้าวคั่วได้บัด
มานี่ค่ะ
โอ
แนว้สีหอมเฮานี่คือผักแพรว
ผักแพรว
สะระแหน่ผักชีต้นหอมจ้ะ
ใส่ไปเลย
ใส่เลยจ้ะ
โฮมกันเลยครับผมเรียบร้อยมันบ่ อืม
นี่ละ
ซั่วครับซั่วน้องงัวแม่นบ่
จ้า
โอเคแล้วครับผม อือหือ ว้าว
โอ้
เรียบร้อย อันแน่บอกแล้วว่าจะมีอีกหนึ่งอย่าง
ขาดบ่ได้จ้า
โอ้ยแซ่บๆครับผม
ไป หาหมองกินข้าวมานี่ปะ
จัดตัวหิวข้าวบัดนี้
สวัสดีจ้า <laughs> แล้วแล้วส่วนน้องงัวมานี่จ้า บัดนี้ก็ฮอดบทบาทกินแล้วเด้อ มามาจ้า แซ่บๆน้ำกัน ขันมีส่วนก็ต้องมีแนวกุยเด้อ
สวัสดีครับผมโอ้ย
<laughs> มีแนวสดน้ำก็ต้องมีแนวกุย
แมนครับผม
<laughs> กุยคำใหญ่ๆได้อพ่อ
ครับเอาจัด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 กันเลยมาครับกินข้าวน้ำกันครับผมแซ่บๆนัวๆครับผม
<laughs> มาจ้ามา แซ่บๆน้ำกันจ้า จ้า
ย่ำหิวก็ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับผม
เอ อเอาแวะมาบ่ทันได้จ้าตอนนี้แวะมาก็ใส่ถุงมือเก่าจ้า
อ่า ครับ
<laughs> อืม
โอ้โหกินก้อยก็ละอันดับแรก เฮ็ดให้คนอื่นกินเบิดมือเบิดเว้นเถอะเจ้าของบ่
จ้า เดี๋ยวปฏิว่า เฮ็ดก้อยให้คนอื่นกินแต่ของก็บ่เห็นกิน
อืม
กินได้ทุกมื้อ <laughs> หาตอน
พี่กัน
เพิ่ง
ใส่แม่
สวด
กินแซ่บ
เฮ็ดตอนมันคำใหญ่ๆโลด พังผืดมันไหม อีหยังอีหยังบ้านเราเอิ้น <laughs> คนไทยเอิ้นพังผืด
อืม ซั่ว น้องงัวก็มันทันได้ถ่วนนะครับผมถ่วนในท้องเนาะ
จ้ะ
อืม แต่ก็แซ่บอยู่ น้ำนี่ ได้เลย
เขาแม่เพิ่นมากมากยายบุญนี่ <laughs> เจ้าของ <laughs> กันนอนยายบุญเด้ พ่อเสา เมื่อออกลูกได้พูดละคำเนาะบ้านเฮาเนาะ
แบ่งกันกิน
อืม พ่อใส่ใบตองไปฝากพี่ฝากน้องผู้ละไกสา
ขายยังไงเหมือนกัน
ห่วย คือมาจอดโดนเลยนะมันเนาะ
อืม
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 ต้มให้เปื่อยนะพ่อเนาะ
ไม่
จังค่อยสวด
ต้มเลยครับผมต้มเบิดน่องอ่ะเฮามา เป็นร้านนั้นเฮาสิเอา มาเฮ็ดหยังเฮาก็แยกออกไปทีนึงเนาะ อืม
น้ำน้ำส่วนพอดีเลย
แม่นนัว
จ้า
นัวนัวครับอืม อือหือ นี่มีหัวตาเนาะ คุณ
เวลาเฮาต้มรวมแล้ว น้ำต้มมันน่ะล่ะเฮาไปเทสออม
แม่น
ออมให้ยามลูกค้าสั่ง
ผมบอกแค่เป็นน้ำนัวครับผม
จ้า
ว้า นี่บักพริกจุยเข้าไป ปล่อย นี่อย่างไรเข้าตา
คนคนตาล้นบ่
อืม ครับ
อืม ต้นบักแตงยังเกาะ
กับแกงจริง
จังจริง
แกง
เดี๋ยวน้องกำลังปลูกอยู่
แกงจริงหน่อย
จ้า
กินกับเจียวกับคนแซ่บ
ว่าจะกินกับปนกับแจ่ว กินน้อยๆแล้วมันแซ่บ
จะกินน้ำมาแซ่บ
ข้ามันใหญ่ขึ้นมาเป็นบักแตงไทย
เขาเอิ้น
อืม เบิ่ง อันนี้แหละนี่ยายนงมากมาก
หาแก้วมัน
ทุกมื้อนี่ ก็สั่งยากอยู่ ถูกใจ มีน้องเถอะเนาะบัดนี้นะ
โอ้เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บ
โอ้กินข้าวแซ่บ มื้อนี้ลูกค้าหลายอยู่
ขึ้นมากอะมีแต่ เอฟ ซี ทางไกลครับผม
จ้า
ทางไกลก็มีอยู่ ทางไกลทางไกลกับมาก็
ทางไกลก็ฮ้อนยามเช้าเนาะ
ครับ ตอนรับบทนะครับผม เครื่องใช้ถุงอย่างเดียวครับผม ตามสถานการณ์บ้านเมือง อ๋อ โอ้น้ำแซ่บ
แม่ กินก้อยอำลำ มาสดน้ำ
ว้า
จิตจัด
ว้า แม่น้ำด้วย น้ำคือสมอง โอ้ย
เอาเอาเอาฝากกินฝากกิน
โอ้โห
โอ้ งามแซ่บ
มันหอมมันผักแพรว ผักแพรวนี่สุดยอดแล้ว คันมีซั่วคันมีผักแพรวเนี่ยมันบ่แซ่บ เป็นยังไงบ่
ใส่ผักแพรวมันเข้ากันดีเด้
อืม มันเข้ากันไหม
พอป่ะ
มีละกินละ
เอาคนละครึ่ง
อืม
นี่แหละรางวัลชีวิต <laughs> แต่ละมื้อคือย่ำได้กินข้าว
อืม
คุณพ่อ
โอ้แซ่บ น้ำมันเนี่ยแซ่บกว่า นัว ว้า โอ้โห สุดยอด หายแล้วครับผมหายแล้วบาดเนี่ย บ่เผ็ดบ่แซ่บ
กินข้าวน้ำหูน้ำตาไหลมันค่อยแซ่บ
อืม
พริกเบอร์หนึ่งเด้อมื้อเช้านี่คั่ว มันมีร้านขายอยู่ร้านเดียว พริกเพิ่นเผ็ดเผ็ด โอ้ อืมพ่อ
อืมอ๋อ
แซ่บเลย
อิ่ม ขึ้นแล้ว
อืม
โอ้ อ่า นี่ครับผม อันนี้คุณแม่จาก
แม่บัว
บางกะปิแม่บัวมาฝาก
จ้า
ปลาแดกของเราเพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นอยากให้ลองชิมมันเลย ปลาแดกแม่บัวมาจากบางกะปิ ลูกสาวกันนะฮักนะฮักเนาะ คุณลุงคุณลุงมันอ่ะ ชิมปลาแดกหนูทำเองแม่หนูทำเองมันอ่ะ อุ้ยหอม เบิ่งเบิ่งนะ เพิ่นว่า ปลาแดกปลาตะเพียนอย่างดีเลย
มันจะคำกันดู
โอ้โห โอ้ยเอาเอา
เนาะ
โอ้โหเนื้อไหม
เบ้ ย
โอ้ย
ลูกโดดบะหมี่เพราะว่า
เอาเอา เอา เอาลูกโดดตามไป อุ้ย แซ่บ
โอ้
โอ้
แซ่บอ่ะ
อืม แซ่บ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  เอ๊ะปลาแดก สมๆคือปลาสมเนี่ย
อืม คล้ายสมบัติน้อย
เออ เออ แต่สีมันก็สีกินล้นแล้วนี่
อันนี้เขาปรุงใส่พริก
อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บคุณแม่บัวแซ่บ
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
อืมเพิ่นเอามาฝาก
อืม
อืม
เดี๋ยวยามเดี๋ยวน้องขายไปขายไปเมื่อยเมื่อยเย็นน้องก็จะเอามา
มาสี
<laughs> สีกิน
ใส่ตำหุ่งเหรอ
จ้า
อันนี้คือจะบ่ให้ไปกินน้ำดอกละ เอาไปเอาไปใส่ตำหุ่งกินเอง
<laughs>
แซ่บครับผม
แซ่บอยู่
รสชาติคือปลาสมเนี่ย ปลาเพิ่นสดนะ
อ๋อ
เนาะ
จ้า
อืม น้ำ สี
แล้วใส่กับขวดน้ำ
มัน เขาเรียกว่าปลาแดกแบบปลา เฮ็ดแบบไทย
อืม
ภาคกลาง
อืม สดน้ำเกลืองตับเลย น้ำมันแสบเลย ตอนมันก็แสบ พอวะ
อืม
ว้าว
เหลือทอง
อืม
ว้า อิ่มอิ่ม กินได้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากคือเก่ากันแหละครับผมฝาก เอ่อติดตามกันไปเรื่อยๆม่วนซื่นโฮแซวตามภาษา
จ้า
คนอีสานมาอยู่ในเมืองวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ มันอยู่ไสมันก็ยังกินฮอดอาหารบ้านเฮาคือเก่าแล้วครับผมกินง่ายๆสไตล์บ้านเฮานี่แหละ
ฮอดยามมื้อแลงมากอะขึ้นฮอดแต่พี่แต่น้องเออมื้อนี้สิเอาหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
มื้อนี้ก็ได้ซั่วน้องงัวแล้วพ่อเนาะ
ครับ
กับก้อยจ้า
ก้อยครับผม กินง่ายๆดูแบบง่าย
แซ่บ สูตรนี้แซ่บ
สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับผม
จ้า
พาเอ่อฝ่าฟัน เอ่อโควิดไปด้วยกัน
จ้า
อืม
เราจะสู้ไปด้วยกันจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ครับผมครับ สวัสดี โอ้ย
โอ้แซ่บ